ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຊາວ เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยู่ภายในและต่างประเทศ มื้อนี้บ่าวสีสี่เมืองจะพาพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้ที่รสชาติเขานิยมเด้อนี่ๆๆนี่คือต้นไม้โอคาโดนี่ที่เขานิยมกินกันนี่คือหมากมันนะหมากโอคาโดกำลังเป็นอันนี้คือต้นโอคาโดโดยเฉพาะเลยพี่น้องนี่นี่หมากมันให้พี่น้องได้เบิ่งจุใจเลยนี่นี่คือหมากน้อยมันกำลังเริ่มจะเป็นนี่นี่นี่อันนี้คือต้นโอคาโดใบมันก็เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้หาก็เห็นนี่นี่นี่โอคาโดที่เขานิยมกินกันเฮานี่หันมาทดปลูกในสวนเต็มนี่คือโอคาโดพี่น้องนี่คือเบี้ยกาแฟเบี้ยกาแฟเฮากินนี่เขาเป็นสวนเขากะเด้อพี่น้องเนาะให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่คือต้นหมากโอคาโดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแบบเต็มหูเต็มตาเลยน้องนี่ข้าพเจ้าพยายามถ่ายไปคลิปสร้างคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมโอคาโดนี่พี่น้องเด้อชาว เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยู่ภายในและต่างประเทศได้เห็นเต็มอกเต็มใจบางคนก็เคยได้กินหมากโอคาโดแต่บ่ฮู้ว่าต้นโอคาโดแนวใดใบมันเป็นอะไรกงมันเป็นแบบใดนี่ข้าพเจ้าพยายามถ่ายให้เบิ่งเลยนี่ต้นมันก็คล้ายๆคือต้นหมากมี่เด้อน้องเด้อนี่หมากมี่นี่คล้ายๆคือหมากมี่แต่เป็นใบคือใบยางบงก็บ่แม่นพี่น้องกลายเป็นโอคาโดนะนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะโอ้ยสวยงามเนี่ยเบิ่งหมากมันใหญ่แล้วน้องนะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันต้นที่มันใหญ่นี่เป็นหมากใหญ่สมควรโอคาโดนะแต่มันพันแก่จนพอทันได้สุกว่าจะซะ
อืมมันสุกมันก็ใหญ่
อ่าก็เริ่มใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเต็ม
มันแก่
ตา อ่ายังทันแก่
เออ
ให้ได้เบิ่งได้ชมกันโอ้ยงามข้าพเจ้าก็ยังบ่ฮู้หามือหาเห็นมือทำเอ็ดเลยว่าต้นโอคาโดเป็นแบบนี้นะพี่น้อง
ใส่อีหลาไปเมื่อค่ะ
มาให้เบิ่งได้ชมนำกัน
นี่มากันเลย
นี่คือต้นโอคาโดคือหมากโอคาโดยังอ่อนว่าซะเจ้าก็เพิ่งเห็น
แม่ชั่วโมงสองร้อยแล้วค่ะ
เจ้าของคลิปนี่ก็บ่ฮู้บ่เห็นจักเทื่อหากเห็นเดี๋ยวนี้พี่น้อง
ได้ยัง
ເພິ່ງ
ปิ้งป้าดวงพักกัน
ມື້ທຳອິດບອກ ເລີຍ ເພິ່ງເຫັນ
แต่นี่โตไม่โตมา
ກໍ
โต
ເຂົ້າໃຈວ່າ ເອີ
จะเบิ่งดังใหม่
ວ່າຕົ້ນນີ້ມັນຄ້າຍໆຕົ້ນໝາກມີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ລຳຕົ້ນຂອງມັນ ຂ້າພະເຈົ້າບ່າວສີ ສີ່ເມືອງຈະພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໄດ້ຊົມແບບສະໃຈເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເດີນະ ແບບໝາກມີ້ນະ ກໍເພິ່ງເຫັນນີ້ ເບິ່ງນັ້ນກໍຄືຕົ້ນອັນນາຢາງບົງ ອັນນັ້ນຄືຕົ້ນໝາກມີ້ ຄ້າຍໆກັນນະ ໃກ້ຄຽງ ເປັນຕົ້ນໂອຄາໂດນີ້ ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເດີນ້ອງເດີ ເປັນຄລິບສັ້ນໆນະ ຄລິບສະໂລ ທ້າຍນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິຊິມາກໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໂອຄາໂດ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆນຳຊາວ ເອັຟ ຊີ ຂໍຂອບໃຈ.